สุกแล้วค่ะอุ้ยน่ากินอ่ะแกงบอนชาวสุพรรณนะคะ แกงบอนใส่กะทิ แกงบอนบ้านๆอ่ามืดมืดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้ากันเลยค่ะ น้าลำพึงนะคะ แกงบอนค่ะ อันนี้ก็ลวกบอน
น้ำจะได้ไม่ดำ
น้ำจะได้ไม่ดำเวลาเอาไปแกง
น้ำจะออกเป็นสีนี้
บอนอะไรเนี่ย บอนสีม่วง
มันม่วง
ถ้าไม่ลวกก็เวลาเอาไปแกงมันน้ำจะดำ ลวกแล้วก็มากรองเอาน้ำออก เนื้อสันนอก แกงใส่หมูสามชั้นก็อร่อย แล้วแต่คนชอบนะคะ วันนี้เราก็ใช้กะทิเป็นกะทิขวดนะคะ ค่ะพริกแกง
แดง เหี่ยวไม่เต็ม
แกงเผ็ดประมาณนี้นะคะ ใช้พริกแกงเผ็ด หอมมากเลย หอมได้ที่ ผัดจนกะทิ ผัดจนกะทิกับพริกแกงเข้ากันแล้วหอมนะคะ หมูลงไปค่ะ ผัดให้หมูมัน
ให้ให้เข้ากับพริกแกงให้มันหมาดหมาดพริกแกงเข้ากับกะทิให้ดีแล้วก็
อ่า
เติมน้ำเติมกะทิ
อ่า นี่ก็เติมกะทิเข้าไปเพิ่มแล้วค่ะ อ่า พริกแกงเราเริ่มได้ที่แล้วหอมแล้วค่ะ ต้องมีรสชาติออกยังไงนะ อ่า
เปรี้ยวหวาน
อันนี้ใส่น้ำมะขามเปียก
แล้วก็เติม
น้ำตาลนะคะ
ก็เติม
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เกลือนะคะ เกลือเกลือเม็ดนะคะ
ก็เม็ด
เติมกะทิลงไปอีกนะคะ กะทิใช้สองขวด ใส่กระชายลงไปนะคะ กระชายที่เราปั่น กะละมังนึงได้เท่านี้ค่ะ น้ำก็จะพอดีเลยนะ น่ากินมากเลยดูดิ เนาะ อืม แกงบอนของเรานะคะ รอให้เดือดค่ะ คือบอนเราสุกแล้วก็เดือดไม่นานใช่ไหม
ต้องเคี่ยวต้องเคี่ยวให้
อ่า
ให้ยุบอ่ะ
เคี่ยวให้บอนยุบค่ะ อ่า เคี่ยวใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนบอนยุบแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอแป๊บนึงให้น้ำเดือด แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เอาใบมะกรูดโรยลงไป ถึงขั้นตอนสุดท้าย โอ้น่ากินมากเลยหอม สุกแล้วค่ะ โอ้นี่น่ากินมากเลยนะ ก็จะมืดๆหน่อยโอ้ยน่ากินอ่ะโอ้ แกงบ้านๆน่ากินมาก